เตรียมตัวเลยครับ ก็ตามไปรายการนะครับ ตามไปรายการนั้นฝ่ายแดงเป็นหนึ่ง อำนาจมวยไทยครับ ฝ่ายมุมน้ำเงินครับ น้ำพุ ลูกวังขี้เหล็ก ต้อง ขอขอบคุณนะครับนะกับบรรดาหัวหน้าค่ายทุกค่ายครับ นะครับที่ได้ฝึกฝนได้ทำฟิตซ้อมพานักมวยมาชกครับ คู่นี้ดูสรีระแล้วใกล้เคียงครับน้ำพุไหวครูเสร็จเรียบร้อย ในขณะเดียวกันหน้าฝ่ายแดงนั้นเป็นหนึ่งครับ วันนี้จะมาเป็นหนึ่งหรือว่าเป็นสอง ต้องมาถามดูว่าน้ำพุจะให้คำตอบเป็นคำตอบสุดท้ายอย่างไรครับ ก็รายการต่างๆนะครับที่นะครับทีมงานพวกเราฝากประชาสัมพันธ์ครับนะครับยี่สิบแปดนี่นะครับที่ลานกระบือนะครับเนาะกับเป็นรายการชมฟรีครับนะครับของเล็ก ปาเล็กท่าขุนลานครับนะครับร่วมกับแกะมารกรรม ที่คลองลานนะครับเนาะนะครับยี่สิบแปดคลองลานครับส่วนรายการของอบตแกะนะครับนะนะครับ
บอกแล้วว่าจะไปกินมากเบียร์
กับมาพอดีไปรายการพอดีสิบหกนะครับเลยนึกเอาครับนะครับส่วนรายการของแกะบางระกำนั้น นะครับ รายการมีที่จังหวัดพิษณุโลกครับ
วันที่ยี่สิบครับที่ตรงข้าม
ครับหน้าห้างเซ็นทรัลครับ
เซ็นทรัลอ่า
ครับจังหวัดพิษณุโลก เป็นวันด้วยแหละครับเพื่อเด็กและสตรีครับนะ
สามโปรโมเตอร์แก้วบารกรรมอบตเล็กภาคขุรามและแก้วธัญญาลาเป็ด
ครับ ครับ
ในวันนั้นวันที่ยี่สิบมีนาบอกกันต่อไปด้วยรายการใหญ่ ส่วนวันที่หก ไปที่วัดวังคองครับหลังอำเภอลานกระบือไปสามโล ของบวชอัศวินถ้าใครว่างไปเลยครับวันที่หกมีนาหลังอำเภอลานกระบือสามโลครับ วัดวังคอง ไปชมกัน
กับที่กำลังไล่ลำอยู่ในขณะนี้นั่นเป็นหนึ่งครับ เป็นหนึ่งอำนาจมวยไทยครับและแล้วก็ไหว้ครูจบเป็นที่เรียบร้อย โอ้โห ไปนักมวยก็บาดเจ็บครับนะแฟนมวยท่านต่อท่านรองก็บาดเจ็บด้วยกันทั้งสองฝ่ายครับวันนี้ โอ้ยใครจะเจ็บมากเจ็บน้อย
ใครก็พอว่าตะเมธเจ็บมากหรือเปล่าก็ไม่รู้
ยกที่หนึ่งครับ ฝ่ายแดงครับเป็นหนึ่งน้ำเงินน้ำพุ เอาละครับเสียงระฆังยกที่หนึ่งดังแล้ว ระฆังยกที่หนึ่งดังในสัญญาณว่าความมันของเราของเรารออยู่บนเวทีครับทักทายในแข้งขวาก่อนเลยครับทางด้านเป็นหนึ่งยับซ้ายครับเป็นหนึ่ง ใกล้เคียงครับ ขึ้นอยู่กับการฟิตซ้อมครับคู่นี้ ยับซ้าย เป็นหนึ่งครับ จิ้มด้วยหมัดขวาเข้าไปอีกทีหนึ่ง น้ำพุยังเฉยครับ น้ำพุยังเฉย แม่สมัยก่อนเนี่ยเจ้าน้ำพุมวยตอนเล็กๆเนี่ยก็ถือว่ายอมล่าเดิมพันเหมือนกันนะ เออวันนี้โตขึ้นมาจะเหมือนกับตอนเด็กหรือเปล่าน้ำพุ แม่เยาวยวนโอ้โหสุดยอดครับมือตะโพน มือตะโพนครับ นี่ นักมวยหรือว่ามันในเสียงปีเสียงกลองครับ มีหมัดครับ มีหมัดสลับแข้งครับ ต่างคนต่างถ้อยทีต่างคนต่างถ้อยอาศัย รอจังหวะหาโอกาสครับ วัดระยะทางเข้าซอกครับ ซ้ายกับของเป็นหนึ่ง ยังไม่เข้าเป้าใหญ่ยังไม่ถูกจุดโฟกัส ยับซ้ายอีกทีเลยครับ น้ำพุก็ถีบซ้ายสวนคืนมา โอ้โห มันมันอย่างนี้นี่เรา มวยก็มัน ตะโพนก็มันแข้งซ้ายของเป็นหนึ่งออกมาก่อนครับ ขยับเข้าไปหาครับหมดยกครับ
วันที่สิบแปด สิบเก้าที่วัดรัตนปทุมตำบลคุยมะโรงอำเภอพรานกระต่ายจังหวัดกำแพงเพชรของเสี่ยอำนาจจูศิลป์
พี่เลี้ยงหลง
สองคืนสองคืนด้วยกันครับวันที่สิบแปด สิบเก้า
ยกที่สองเอาละ ยกสองแล้ว มีอาวุธออกมาก็เอาแล้วครับออกเลยครับเป็นหนึ่ง วันนี้เป็นหนึ่งเสียอำนาจส่งเข้าประกวดครับในสีเสื้อ อำนาจมวยไทยครับ น้ำพุบอกไม่สนแล้วครับไม่กลัวครับชวนทะเลาะแล้วครับยกสอง ชวนทะเลาะครับน้ำพุ เป็นน้ำพุเข้าไปโดนเป็นหนึ่งเสียบไปชุดกับน้ำพุเสียบด้วยเข่าขวาเหมือนกันครับกรรมการดึงออกมาแยกออกมา แยกออกมาได้เสียได้เสียวแบบนี้ได้เสียได้เสียวมีเฮอีกแล้ว ยังเอาเสียบคืนครับเกี่ยวครับทำอะไรไม่ถนัดกรรมการแยกก่อน ความเห็นเริ่มไม่ตรงกันนะครับ ความเห็นเริ่มไม่ตรงกันเริ่มแตกต่างครับ แข้งขวาเป็นหนึ่งออกมาน้ำพุขวาคืนขวาคืนมาติดหน้าขาครับ แยบซ้ายเป็นหนึ่งถีบซ้ายนะครับน้ำพุ แข้งซ้ายครับ เข้าในครับเข้าในครับใครครับใครเสียบครับใครได้ครับยังใครได้ครับ ยกในยกที่สองนี่ก็นะครับถือว่าทั้งคู่มีประสบการณ์บนผืนผ้าใบมาเยอะครับ นะครับ ระยะทางโอ้ได้ทีนึงครับเป็นหนึ่งขวาเนื้อครับเสียบศอกขวาครับน้ำพุโอ้โหตีคืนเลยครับเอาน้ำพุครับเป็นหนึ่งครับน้ำพุ ดึงเสียบ อ่า โอ้สมองมวยครับ ยอมรับครับขืนมวยครับของอำนาจเสียอำนาจครับมาอีกแล้วครับ ค่อยๆค่อยๆออกอาวุธยาวโดนสายสวนเหมือนกันครับเป็นหนึ่งเข้าวงในน้ำพุเป็นหนึ่ง น้ำพุ โอ้โห อะไรครับอะไรครับแล้วมวยยังเหลืออีกเยอะครับ มวยยังเหลืออีกเยอะครับวันนี้ขวาครับเป็นหนึ่งวางแข้งขวาหมดยกที่สองครับ แหมหมดยกที่สองต้องขอบคุณนักมวยนะเออไม่เอาเปรียบที่โกงครับ
ในวันนั้น และต้องขอขอบคุณครับพี่ใหญ่ที่บัญชาเจริญลายหรือลงเบียงพิง มารักษาผลประโยชน์หน้าประตูหรือเก็บปากประตู ของทีมงาน ของเสอำนาจชูสิงห์ครับ และต้องขอบคุณผู้สื่อข่าวทุกท่านไม่ว่าเอิญไม่หาเมธาอินไทยพิจิตรและกระผมสอนเจริญใจเจ้าของพื้นที่
ยกที่สามครับ หมดในยกที่สาม เกมเปิดเลยครับยกสามนี่เกมเปิดของแรงออกมาเห็นแล้วมาแล้วมาเข้ามาเป็นหมัดเลยเจอแข้งเลยอ้าวแจ๊บครับมีโดนทีเข้าไปทีนึง ขยับเข้าไปใหม่นะพุกขยับเข้าไปอีกแข้งขวาเป็นหนึ่งครับแข้งขวาเป็นหนึ่งครับลื่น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 ครับลื่นครับ น้ำพุโดนฟรีคิกไปสองดอก น้ำพุถีบซ้าย น้ำพุวางแข้งมีหมัดมีแข้งครับน้ำพุ เป็นหนึ่งวางแข้งขวาเอาครับเป็นหนึ่งยังมีขวายาวๆขวาครับ น้ำพุสับศอกครับล็อกในครับเสียบครับเสียบเป็นหนึ่งเสียบ น้ำพุ น้ำพุ เดินหน้าเข้าไปใหม่ครับ ที่คุณวิชา ได้แข้งโดนหมัดครับ หมัดซ้ายหมัดสำคัญแล้วออกแข้งขวาน้ำพุถอยห่างออกมา โอ้มันบีบหัวใจครับนักมวยชกกันอย่างนี้บีบหัวใจครับนักมวยออกอาวุธอย่างนี้มันบีบ ขวาครับขวาเป็นหนึ่งครับขวาเป็นหนึ่งครับ ขวาเป็นหนึ่ง น้ำพุล็อกแล้วครับได้แล้วครับโยกโยกหาเกมน้ำพุครับได้แล้วครับคล้องแล้วตีได้ไหมครับน้ำพุคล้องแล้วตีได้ไหมยังตีไม่ได้ โอ้ใครหมดแรงเมื่อไรหมดสตังค์เมื่อนั้นแล้วแข้งขวาครับขวาสวนครับ แข้งโอ้ยครับมีขวามาซ้ายไปครับเสียบขวาเป็นหนึ่งครับเสียบขวาเป็นหนึ่งน้ำเงินน้ำพุเป็นหนึ่งเตะขวาเป็นหนึ่งเสียบขวาเป็นหนึ่งน้ำพุเสียบขวา ครับ ศอกซ้ายครับ ศอกซ้ายครับโอ้ทัดมาลาครับลูกนี้ ทัดมาลาครับทีเดียวไม่เหลียวแลเลยครับ โอ้ยครับดุครับวันนี้ดุ ศึกเพชรราชอานันต์ดุครับ โอ้โห แม่เพลินครับ น้ำพุเพลินครับโดนศอกซ้ายเข้าไปครับ ครับผมบอกแล้ว บุญหลงกับเพชรพะเยาให้คอยที่มุมผมบอกไปแล้ว เออ
สองคู่สองน็อก